อันนี้นะครับก็คือการรับมอบเตียงแสงของเจ้าเมืองไพฑูรย์นครนะครับ ก็เป็นอันว่าภารกิจในการดูแลมนุษย์ หรือว่ากอบกู้โลกกอบกู้ธรรมนะครับ ของกลุ่มกอบกู้โลกของพระศรีอริยะนะครับ ของชาวแสงหรือว่าพระผู้สร้างนะครับ วันนี้ก็ได้สิ้นสุดในการปฏิบัติหน้าที่ที่ทางโลกทางธรรมนะครับ ขึ้นสู่สังขารมนุษย์ แล้วก็ฝ่ายแสงได้ลงมาจุติเพื่อที่จะมาดูแลสังขารมนุษย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้อายุสังขารมนุษย์อยู่ถึง 1,800 ปีนะครับ 8,000 ปีแสงก็คือ 1 ปีมนุษย์นั่นเอง 1 ปีมนุษย์หมายถึงว่า 1 ปี 1 ปีควอนตัม ควอนตัมหมายถึงว่า 9 จักรวาลนะครับ 9 จักรวาลก็คือ 75 ปีของมนุษย์ที่แท้จริงนะฮะ 75 ปีของมนุษย์ แต่ปัจจุบันนี้มนุษย์ไม่ได้ใช้ระบบควอนตัมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีได้พระศรีอริยะได้ลงมามอบเตียงแสงหรือว่าเตียงโฮโลแกรม หรือว่าเตียงเบดเดสนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ดูแลสังขารมนุษย์ครับ ผู้รับมอบก็คือหมอแสง และก็เจ้าเมืองไพฑูรย์นครนะครับ หรือว่าเจ้าเมืองใหม่ของเรานะครับ เมืองเกตแก้ว เกตเกศาจุฬามณีนะครับ พร้อมกับเจ้าหญิงสร้อยฟ้านะครับ ดูนะครับ หน้าตาของเจ้าหญิง สาธุ สาธุ